วิดนี้คนมันไม่ตายแต่แต่เตมันตายมันตายเพราะเป็นประสาทที่ปีน้องเออเจ็ดแม่มทุกวันนอนกินไก่เพราะว่าไก่แป้งมันไปเจอไก่มาตุนเออปลาตูแกะก็ยังปลาทูก็ยังโลเท่สิบบาทมันไม่เจอมันไปเจอไก่แป้งร้อยห้าสิบ แล้วบ้าไหมคนโยดีดีเรียกไก่กะเหลี่ยงเป็ดกะเหลี่ยงงัวกะเหลี่ยง แล้วมาบอกว่าไก่แป้งมันไปเจอไก่เออกินได้ปืออันนี้ก็เรียกว่าคนแต่มันไม่บ้าก็ไม่โดแล้วโยไม่ได้แล้วประเทศนี้เมืองนี้มันกินได้ปือ
ปกติกิน ปกติกินไข่ไหมครับ
ไก่ไม่ใช่มันกินบอกก็ว่าไก่แป้งไปเจอมาตุนมันกินได้ตรงไหนมันเอาสามองเทศได้มาคิด
ซึ่งก้อยนาวัน
อันเลอบักบัด แล้วไก่กับแป้งอีตายบอกว่าไก่แป้งมันเจอไก่มาตุนมันเอาสามองเทศได้มาคิดอย่างอีตามที่ไก่เนี่ยไปกินมันไม่ใช่ความจำเป็นที่ไก่อันไก่มันจำเป็นตรงไหนกินมากๆมันก็เป็นคอเลสเตอรอลเบื่อปลาย่างบ้านเรานี่คนตายเรานี่ทะเล ทรัพยากรธรรมชาติกระดุยชาติปลาโลเท่สิบบาทอาสิบบาทกินไปตาพี่น้องไม่บอกไปกินไข่อยู่ไปสนับสนุนเขาบอกก็ว่าไก่แป้งเด่นไปเจอกัน เสือกกับคนนี่ชาติบ้านนี้เมืองนี้มันเป็นอะไรมาแล้ว
ก้าตั้งในตู้